นนี้อีกหนึ่งเรื่องที่นาสนใจค่ะกับ3หนาที่กับอายาการแผ่นดินนะคะวันนี้ค่ะสเสนอตอนการคุม้มครองสิทธิของสำนักงานอายาการต่างๆในสังกัดสำนักงานอายาการสูงสุดไปรับชมกันได้จากคลิปนี้ค่ะ สำนักง,งานในการมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนยังไงบ้างสำนักง,งานในการที่สังกัดอยู่ภายใต้การกํากับตแลของสํานักง,งานในสูงสุดนั้นในประเทศของเรานะครับมีหลายสํานักง,งานมากแต่ละสํานักง,งานก็จะมีอํานาจหน้าที่ตามกฎหมายที่แตกต่างกันไปในปัจจุบันนี้การปฏิบัติหน้าที่ของพนักง,งานในการ ที่สังกัดสำนักง,งานในการสูงสุดนะครับก็จะมีกฎหมายหลักมีหน้าที่ตามกฎหมายหลักก็คือพระราชบัญญัติองค์กรในการและก็พนักงานในการซึ่งกําหนดหน้าที่ของสํงงานักงานการสูงสุดไว้ในขณะเดียวกันก็กําหนดหน้าที่ของพนักงานในการไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือเก่ประชาชน ในทางกฎหมายการคุ้มครองสิทธิการให้คำปรึกษาตรวจร่างสัญญาให้แก่หน่วยงานของรัฐต่างๆการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะครับในขณะเดียวกันก็กำหนดหน้าที่ของพนักงานอัยการไว้ด้วยในการฟ้องคดีไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาซึ่งเราสามารถที่จะสรุปนะครับสรุป หน้าที่ของสำนักงานการสูงสุดหรืออำนาจหน้าที่ของพนักงานการไว้ 3. หน้าที่หลักก็คือการอำนวยความยตุิธรรมในทางอาญาการรักษาผลประโยชน์ของรัฐและการคุ้มครองสิทธิของประชาชนซึ่งในต่างจังหวัดก็จะขึ้นอยู่กับสำนักงานการจังหวัด คดีสำนักง,งานในการคดีสารแขวงสำนักง,งานในการคดีเยาวชนและครอบครัวสำนักง,งานยการคุ้มกุงสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าเรื่องที่ตนประสบปัญหาอยู่นั้นอยู่ในความดูแลอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักง,งานไหน ก็สามารถไปปรึกษาได้ที่สำนักงานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของทุกจักงหวัดนะครับ